Rude boy soldier.
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเงินเข้าจากแอป Milieu นะครับ ก็คือเงินที่ผมได้ทำการถอนไปจากแอป Milieu สามร้อย บาทเข้า True Money Wallet ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เงินก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามร้อย บาทจากแอป Milieu อ่า แอป Milieu นะครับ ก็คือเงินเนี่ยได้เข้ามาตั้งแต่วันที่ หก ที่ผ่านมาแล้วนะครับ โอเค คลิปที่ผมได้ทำการถอนไปคลิปที่แล้วก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นคลิปนี้เลยนะครับ สอนหาเงินเข้า wallet ครั้งละ สามร้อย บาท ถอนเข้าโดยตรงนะครับ จ่ายจริงแน่นอนนะครับ แอปนี้ก็ใครที่ยังไม่เชื่อว่ามันจ่ายจริงเนี่ยก็ลองไปทำดูนะครับ อันนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่ามันจ่ายจริง หลักฐานที่ผมได้ถอน ได้ทำการถอนไป ผมก็ได้ให้ดูไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เชื่อเนี่ยก็ผมไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะ โอเค ก็แอปนี้นะครับ ตอนที่เพื่อนๆทำการถอนไปนะครับ คลิป คลิป คลิปที่ผมได้ทำการสอนวิธีการถอนไปเนี่ย คลิปนั้น คลิปนั้นเนี่ยผมได้บอกไปว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการยืนยันตัวตนนะครับ แอปนี้ตอนที่เราจะถอนเงินเนี่ย ถอน ตอนที่เราถอนเสร็จมันจะให้เรายืนยันตัวตนด้วยนะครับ ตอนที่เรายืนยันตัวตนเนี่ยก็คือจะต้องทำการส่งไฟล์ บัตรประชาชนของเรานะครับ เป็นรูปบัตรประชาชนนะครับ ก็คือส่งไปที่อีเมลอันนี้นะครับ ส่งไปที่อีเมลนี้นะ ก็คือ reward th at miu นะครับ at mu อ่า miu แล้วกันนะครับ มันมี dot ด้วยนะ โอเค ก็เป็นอีเมลนี้เลยนะครับ ก็คลิปนั้น อ่า คลิปนั้นผมได้บอกไปว่าให้เพื่อนๆทำการตอบกลับอีเมลนี้ แต่อันที่จริงไม่ใช่นะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ตอบกลับอีเมลนี้ ก็คือจะต้องส่งไปที่อีเมลนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ตอบกลับด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับนะ ก็คือให้เพื่อน ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการตอบไปที่ ส่งไปที่อีเมลอันนี้นะครับ โอเค ก็เข้าใจนะ ก็คลิปนั้น อ่า คลิปนั้นเนี่ยผมได้บอกไปว่าตอบกลับอีเมลนี้ ก็คือผมบอก อ่า ผิดนะครับนะ ผม อ่า แนะนำไปผิดนะครับนะ ก็ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้าใจผิดกันนะครับ โอเค อ่ะ แอปนี้หลังจากที่เราถอนเงินมันจะมีอีเมลยืนยันเข้ามานะครับ เขาก็จะบอกวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกของรางวัลที่เราทำการแลกไป เงินจะเข้ากี่วันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เงินจะเข้าภายใน สิบ วันทำการไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ โอเคนะ ส่วนใครนะครับที่เงินเข้า อ่า สิบ วันแล้วเงินยังไม่เข้านะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราถอนไปแล้ว สิบ วันเงินยังไม่เข้าให้เราทำการติดต่อแอดมินไป แล้วก็ส่งข้อมูลตามนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขอ้างอิงรหัส อ่า หมายเลขอ้างอิงของรางวัลนะครับ ประเภทของรางวัล วันที่แรก แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้นะครับ เบอร์โทร อ่า หมายเลข อ่า หมายเลขของ อ่า รหัส อ่า อ้างอิงเนี่ย หมายเลขอ้างอิงของรางวัลเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่เราถอนเงินนะ โอเค ก็แอปนี้นะครับ ถอนขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนจะได้อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ โอเค ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดติดๆขัดๆเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ถอนขั้นต่ำก็คือ หมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ เข้า PayPal สามร้อย บาท หรือจะเลือกเป็นถอนเข้า wallet สามร้อย บาทก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะ โอเค หรือว่าใครที่อยากบริจาคหรือว่าจะแลกเป็น ค่าอ่า ค่าโทรนะครับก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือค่าโทรจะใช้อยู่ที่ หมื่น คะแนนได้ สองร้อย บาทนะครับ โอเค บัตร Tesco ก็มีนะครับ อันนี้เป็นบริจาคนะครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการสมัคร วิธีการสมัครวิธีการทำทุกอย่างผมได้สอนไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้นะครับ คลิปที่ผมได้ทำการสอนวิธีการถอนไป ผมก็ได้บอกไปนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ผมก็ได้สอนไปแล้วนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเค ก็ใครที่เพิ่งสมัครมาใหม่ๆนะครับ ก็ใส่รหัสอ้างอิงนี้ได้นะครับ เอฟ พี จี เอ โอ สาม นะครับ หรือว่าใครมีของเพื่อนอยู่แล้วก็ใส่ของเพื่อนได้นะครับนะ โอเค ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการทำแบบสอบถามครบ เจ็ด แบบสอบถามนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปฟรีๆเลยนะครับ เจ็ด อ่า ห้าร้อย คะแนนนะครับ ห้าร้อย คะแนนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะ โอเค ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย